สวัสดีเกาะล้านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากไปไหนก็แวะนะคะ ตอนนี้เราก็จะพากันไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มารอเรือนะคะ เพื่อที่จะข้ามเกาะไปเกาะล้านกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะทำกันกินกันตอนเย็นนะคะ พวกอาหารนะคะ เราก็จะไปกัน 3 คนนะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนกันที่นู่นค่ะ เดี๋ยวมาดู reaction คนเมาเรือนะคะ
นั่งชิดๆกันหน่อยนะพี่
พอเรือออกแล้วไม่เป็นไรอ่ะ ใช่มันไม่โผล่มาพอเรือออก
ถ้าอยู่เฉยๆมันจะนิ่งๆใช่ไหม
ที่ตอนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะ
เฮ้ยได้อยู่ มันได้อยู่เออ สวัสดีค่ะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะในส่วนของ บ้านทะเลสวยเกาะล้านนะคะ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนบริเวณหน้าห้องของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ3ห้องนะคะ ที่เราได้ทำการจองไปเพื่อที่จะพักกันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เราจะทำอาหารกินกันตอนเย็นนะคะ เป็นพวกปิ้งย่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปขี่รถเล่นกันตอนเย็นนะคะ เราก็ได้มาแวะที่คาเฟ่เพื่อจะ ซื้อน้ำกินน้ำดื่มน้ำกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปขี่มอไซค์เล่นนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกัน มีไปผิดทางกันเล็กน้อยนะครับ ตื่นหรือยัง เดี๋ยว ตื่นหรือยัง อ๋อ Go เนี่ยตกอะไร
อ๋อเมื่อกี้เราอยู่บนนู้น
อืมใช่
ขึ้นไปหน่อยเลี้ยวซ้าย
ลงแบบกินนี้เลย
เดี๋ยวไปอินเสิร์ตทีหลัง อ้าว ได้กี่ตัวแล้ว
ตัว
กินง่ายเนาะ
ตัว3 นิ้วด้วย
อ่า
ปิ้งปิ้ง
มีมีดเปล่าวะ ตัวเดียว
เนี่ย
น้ำใสอยู่นะ
ใช่
ส่งไปดู
โอ้ยสุดยอด
ถือด้วยถือด้วย
ปาด ตัวแรกและตัวสุดท้ายของคืนนี้
ยอดเลย
ทางนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
หันมาหันมา
รู้แล้วรู้ทิ้งแล้วรู้ทิ้งแล้ว
หันมา
ดูดิมันเกี่ยวแค่นี้เองพี่ดูดิ
เออเกี่ยวนิดเดียว
อุ้ย
ฉมัง
ว้าเอาครับ กินกันครับ ซาซิมินะครับ
เพิ่งเคยกินนะเนี่ยครั้งแรก
อันนี้เราอยู่ไหนอะ
มันดึบๆนะ ใช่ หรือปะสดปะสด
ดึบๆไหมล่ะ
มันดึบ
ทะเลมึง
เอาถามอีกรอบมึงหวานไหมมันหวานไหมหมึกสด
ๆมันดึบๆนะ
มันแบบมันจะหวานตบท้ายอะ แซ่บไหมล่ะ เป็นไงรสชาติ หวาน อ้าวรอรถรับดีๆไม่รอ ชอบเดิน ได้ไหม พี่กรณ์น้องอาร์มเจมส์ขอให้มีความสุขกับงานใหม่นะครับ ขอให้มีแต่คนรักนะครับ โชคดีนะครับ